วันโกนวันพระมีความสำคัญต่อจิตวิญญาณมาก เคยรู้ไหมวันโกนวันพระ มีความสำคัญต่อจิตวิญญาณมาก พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ชัดเจน ชาวพุทธไม่ควรตกข่าวอย่างยิ่ง ในวันพระตลอดเวลาหนึ่งเดือน ตั้งแต่ข้างแรมจนถึงข้างขึ้นสิบห้าค่ำหนึ่งเดือน มีอะไรเกิดขึ้นในวันนี้ ถ้ามนุษย์ทำความดี ก็จะถูกเจ้าที่เขตบันทึกไว้ในแผ่นลานทอง แล้วเจ้าหน้าที่ในแต่ละเขต ก็จะรวบรวมแผ่นทอง ไปให้อากาศเทวา เพื่อรวมบัญชีไปให้หัวหน้าอากาศเทวา แล้วรวบรวมไว้ ให้ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ แล้วนำไปถวายท้าวสักกะเทวราช หรือพระอินทร์เพื่อรายงาน ท้าวสักกะเทวราชก็ทำการประชุมคณะกรรมการ เพื่อรายงานในวันโกนหรือวันพระหนึ่งวัน วาระการประชุมนี้มีสองวาระคือ หนึ่ง เรื่องราวของดาวดึงส์ สอง เรื่องราวของท้าวจตุโลกบาลที่เอาบัญชีมารายงาน เทวดาบางเหล่า ดำรงชีวิตด้วยความประมาท เมื่อสิ้นบุญผล แห่งความประมาทวิบากกรรมเก่า จึงส่งผลให้ไปเกิดเป็นเปรตและอสุรกายก็มีตามกำลังบาป บางก็ไม่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มี เพราะฉะนั้นท้าวสักกะเทวราช ท่านจึงสอนเอาไว้ว่า อย่าดำเนินชีวิตด้วยความประมาท ให้ฉลาดในการดำเนินชีวิตให้ถูกต้อง แล้วก็สั่งสมบุญด้วยการเจริญพุทธานุสติ แล้วก็ไปที่จุฬามณี เทวดาบางเหล่าด้วยดำรงชีวิตด้วยความประมาท เมื่อเธอสิ้นบุญด้วยผลอันเหลือจากกุศลกรรมในอดีต ทำให้มาบังเกิดเป็นมนุษย์ เทวดาบางเหล่าไม่ประมาท มีทิพยสมบัติมาก มีการอันเป็นทิพย์ที่ประณีต แต่ไม่มัวเมา มันเพิ่มเติมกุศลกรรม ด้วยการไปนมัสการพระจุลามณี หลังจากที่ฟังธรรม